อ่า นี่ก็ ชีวิตประจำวันของผมนะครับ ตื่นเช้ามาก็ทอดกล้วย ลูกค้า มาถามหาแต่เช้าเลยนะครับ อ่าขาประจำขาประจำก็เอากล้วยมาส่งให้นะครับเป็นของปลาเลี้ยงโดมนะครับผม
ครับก็ข่าวจำก็เอาคนมาส่งให้
เป็นของปลาเลี้ยงโดม กล้วยของเขา
ใครต้องการก็สั่งได้นะครับพ่อนายช่วงนี้ไม่มีตลาดรองรับมีแต่พ่อนายคนเดียวที่ช่วยซื้อ
ใหญ่มาก อืม ว่าไงน้องกวาง
มาซื้อตะกร้า
มาซื้อตะกร้าเหรอ
มีไหม
มีมีตะกร้าอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวนะวันนี้จะช่วย
มันหนักมาก
เออมันหนักมาก
เดี๋ยวยกให้ไป
มันหนักมากเลยนะอุ้ยเบียดเจ้ามีไปตั้งตรงไหนได้วะเนี่ย เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เอาลงก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยปาดเป็นเป็นหวีเป็นหวี ค่อย เนี่ยไม่ยกไปหน้าหน้า ไปไปข้างหน้าหน่อยไปโชว์หน่อยโอ้ย
เอาหน้าเลย
เดี๋ยวไปโชว์หน่อย
เอา
เดี๋ยวนะเนี่ยยกมา นี่ครับคือกล้วยของปลาเลี้ยงโดม โอ้ยยังใหญ่เลย โอ้ย ต้องยกสองคนอะ อ่ะเชิญนี่เลย อ่ะเชิญนี่
ไปเลย
นะครับผม แม่เจ้ากล้วย
สบายมาก
ที่มันมีหูนี่
สบายมากสบายมาก
อ่ะ
ไม่มีเหรอ
อะไรนะ
ตะกร้าที่มีหู
อ๋อตะกร้ามีหูไม่มีจ้ะ
จะเอาไปไล่อ่ะ
อ๋อ ไม่มีเลยจ้ะ
ช้อนมีไหม
ช้อนอะกล่องสีฟ้าน่ะเนี่ยเอาผม มุมโต๊ะน่ะ
กล่องเท่าไหร่คะ
สีฟ้าเนาะสามสิบบาทจ้ะ ไอ้ม้าลายมันหมด ถ่ายแบบไปทัดตั้งตัวเลยวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นเนาะเดี๋ยวถ้าว่างผมจะเอา เดี๋ยวผมตัดเป็นหวีกันนะพ่อเลี้ยงเนาะ
ครับมาเจ็บตาเจ็บ
ครับผม อันนี้ก็ทอดกล้วยไปก่อน สามสิบทอดเจ็ดสิบบาท เห็นไหม บรรยากาศกับฝนตกทั้งวันเลยวันนี้
ตกแต่เช้า
ตกแต่เช้าเลย ตั้งกล้องใหม่ก่อน วันนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะครับชีวิตประจำวันของผม ในการเป็นพ่อค้านี่ ไปเช็คมีครับ เอากี่อัน
เดียว
เดี๋ยวเนาะ อะ ลองดูไปก่อนนะครับเด้อ คนเลี้ยงเอากล้วยมาส่งแล้ว นี่ก็อีกประมาณสัก อ่าช่วงนี้แดดมันไม่ค่อยมีเนาะฝนมันตก ตกทั้งวันทั้งคืนตกแรงตกหนัก น่าจะประมาณสักวันสองวันนะครับ ถึงจะได้ทำกล้วยฉาบ อันนี้ก็ดูทอดกล้วยไปก่อนนะครับผม อันนี้หลังจากทอดกล้วยเสร็จแล้ว ผมก็จะได้ไปหุงข้าว ทำกับข้าวหาอะไรเหรอ
เดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวด้านมันมีครับหมดครับ
เดี๋ยว
เอออย่าโดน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 
ตังครับ
อย่าโดนกล้องนะ ไปเช็คเอาอย่าง
บอกเดียวนะครับ ตับเดียวน่ะ
กับเดียวเอา มันอันละหกบาท หกบาทตอนสี่บาทอ้าวครับผม วุ่นวายวุ่นวายสักนิดนึงนะครับพอดีอยู่คนเดียวนะครับผม อยู่คนเดียวงานมันเยอะนี่อยากไปได้ กวาดบ้านถูบ้านเลย ข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลย น่าจะกินข้าวเช้าประมาณสักสิบ โมงสิบเอ็ดโมงนี่แหละ เมื่อวานยิ่งแล้วใหญ่เลยเมื่อวานนี้กิน ตอนเช้านี่กินมาม่าแค่สองห่อนั่นน่ะ พอดีตื่นเช้ามาลูกค้าก็ถามหากล้วยทอดก่อนเลย ก็ดีครับมาเลย ทางเรายินดีต้อนรับครับผม มาได้ทั้งวันนะครับ เบาแก๊สนิดนึง ใส่ใบเตย นี่ ใส่ใบเตยเสร็จก็เอากล้วยหย่อนตามเลย เห็ดก็ออกแล้ว แต่เห็ดถอบปีนี้แพงมากนะครับเห็ดถอบปีเนี้ย เห็ดเพาะเนาะบ้านแถวภาคอีสานก็เรียกว่าเห็ดเพาะเนาะ อ่าทางภาคเหนือเขาจะเรียกเห็ดถอบ เห็ดไข่ก็มีแล้ว แต่ปีนี้ก็คงจะไม่ไปแล้วครับ ชิ้นใหญ่มากโอ้ย กล้วยของเขาอร่อยนะเจ้าเนี่ย ลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็ แวะซื้อได้นะครับถ้าเป็นขาจรก็ลองซื้อดูนะครับ แต่ลูกค้าขาประจำเนี่ยเขาบอกว่า อร่อย สุดยอด ผมก็ทำมานานแล้วนะครับมาตั้งแต่ มาอยู่เหนือใหม่ๆมาตั้งแต่ปีห้าสาม ขายมาได้เจ็ดปีละ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะตั้งแต่ตื่นเช้ามานี่ยังไม่มีแดดออกเลย อากาศดีนะครับอากาศดี ล้อมรอบมีแต่หมอก กลางคืนก็นอน ไม่ต้องเปิดพัดลม เพราะว่า หลังบ้านผมนี่ต้นไม้มันเยอะเนาะ นี่กี่โมงแล้วนี่ แปดโมงแล้ว เมื่อกี้ถ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ยังไม่ได้บรรยายอะไรมากมายเลย ก็ได้แต่บอกว่าก็นี่แหละครับชีวิต ชีวิตประจำวัน เมื่อมาอยู่ที่ ที่มาอยู่เหนือเนี่ยครับ เนี่ยคือชีวิตประจำวันของผม แต่ถ้าลงไปเพชรบูรณ์นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าไปอยู่เพชรบูรณ์ผมก็เป็นเกษตรกร อ่า ตอนนี้กำลังทำ ปลูกต้นไม้หลายๆอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยว เอาหัก เดี๋ยวหักข้าวโพดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะปลูกมะเขือพวงอีกหนึ่งไร่ เพราะว่าตลาดที่นู่นเขาต้องการเยอะ เขารับซื้อตลอดปีครับผม ไปอยู่ที่ไหนก็ทำแต่งานนะครับ ชอบ ชอบทำเกษตร เป็นได้ทุกอย่างครับ เกษตรกรก็เป็นได้ พ่อค้าก็เป็นได้ เป็นได้หมดเลย ผู้รับเหมาก็เป็นได้ เมื่อก่อนก็ทำงานก่อสร้างอยู่ เมื่อก่อนทำงานเกี่ยวกับเจาะเสาเข็ม อ้าว อันนี้ก็น่าจะเป็นกระทะที่สามแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ทอดสองรอบนะครับ เมื่อวาน ช่วงเช้านี่ทอดให้พูนเลย แล้วช่วงบ่ายทอดอีกสองกระทะ ลูกค้าเขาซื้อเยอะ เขาซื้อทีละ ห้าสิบทีละร้อยเลยครับ เอาพอแค่นี้ก่อน ยกแป้งออก ยกแป้งออกไปก่อนนะครับ อยู่ที่นี่ต้องต้องตื่นทอดกล้วยแต่เช้าครับ เพราะว่า เปิดร้านปุ๊บเนี่ย ลูกค้าจะถามหากล้วยทอดก่อนเลย นะครับ ปกติมันจะมีมันด้วย แต่ว่าปีนี้มันแพงมาก เนื่องจากว่า วัตถุดิบอะไรมันก็ขึ้นหมดเลยเนาะ แต่ดีหน่อย กล้วยไม่แพงเท่าไหร่ กล้วยนี่เป็นของชาวบ้าน ของคนเลี้ยงโดมมาส่งให้นะครับ
เข้าหรือยังพ่อนาย
ยังไม่ได้หุงข้าวเลยครับ
แล้วเจรถไปไหน
อ๋ออยู่เพชรบูรณ์ครับดูแลคนเฒ่าครับ
โอ้
สับเปลี่ยนกันครับผม
เรื่องกันเนาะ
ครับ นี่ครับให้ดู เปิดรถ นี่ไง นี่ เดี๋ยวรออีกกระทะหนึ่งจะพูนมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวสัก ประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงเดี๋ยวลูกค้าก็มาละ เร่งไฟนิดนึง อ่า เปิดหน้าหน่อย ร้อน หลังจากกระทะนี้เสร็จแล้วผมจะไปหุงข้าวหุงข้าวเสร็จก็ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บกินข้าวอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ งานที่รออยู่ก็มี กวาดบ้าน กวาดห้องครัว เก็บที่นอน เพราะว่า เยอะครับงานเยอะงานเยอะมาก แต่ถ้าภรรยาอยู่ด้วยดีก็ช่วยกันแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วเนาะ คนใดคนหนึ่งไม่อยู่แล้วมันก็ อย่างนั้น ทำงานทั้งวันนะครับบางทีเหนื่อยก็ หยุด แต่ก็ไม่เหนื่อยหรอกครับเพราะว่ามันช่วงนี้อากาศมันไม่ร้อนเนาะ อากาศไม่ร้อนฝนมันตกทั้งวันอยู่แล้ว นะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูกล้วย อ๋อเมื่อกี้ก็ดูไปแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็บอกไว้แค่ว่าเนี่ยแหละชีวิตประจำวันของผมนะครับผม อ่า คงจะต้อง จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ